สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า วันนี้เดี๋ยวจะมาดื่มตัวนี้นะคะ เป็นตัวรีแพร์ เป็นโปรตีนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเติมน้ำกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ใส่น้ำ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็เปิดตัวที่จะช่วยเป็นโปรตีนของเรานะคะ แกะออกมานะคะ ตัวนี้มีทั้งหมด เจ็ดสิบห้ากรัมนะคะ ในหนึ่งซอง นี่เลยแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้ยเยอะมากค่ะ เป็นโปรตีนที่ดีมาก แล้วก็เข้มข้นเลยล่ะค่ะ โปรตีนถั่วนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะลองชิมนิดนึง อืม ค่ะ เป็นกลิ่นวานิลานะคะ ลงไปอย่างดีเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้นะ ปิดฝาเลยค่ะ ตัวนี้ประมาณน้ำสองร้อยนะคะ อุ๊ย ทำไมน้ำกระเด็น ยังมีน้ำกระเด็นอ่ะ อุ๊ย น้ำกระเด็นค่ะเพื่อนๆ แสดงว่าเขาทำอันนี้ไม่ค่อยดีนะคะ ชง แล้วก็ดื่ม เดี๋ยวพี่เปลี่ยนแก้วดีกว่าค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราเราเปลี่ยนแก้วดีกว่า เพราะรู้สึกว่าอันนี้ของเขามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้แก้วปกติของเราเนี่ยแหละค่ะ นี่ค่ะ อยู่ข้างในนะคะ แล้วเราก็เพิ่มน้ำ เพิ่มน้ำลงไปนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ คือตัวนี้นะคะ ตัวที่เขาประกันว่าเป็นตัวบำรุงเข่านะคะ แล้วก็มีคอลลาเจนด้วยนะคะ ดื่มเลยค่ะ อืม ก็อร่อยดีนะคะ ใช้ได้ค่ะ โอเคนะคะ ไปละค่ะ